ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับเน็คนฤพลบุ้ยคลั่งรักหนักมากกับแฟนสาวน้องเจี๊ยบเจี๊ยบ happy happy พี่น้องครับผมแฟนสาวเพิ่นนะฮะน้องเจี๊ยบเจี๊ยบสาวผมสั้นลั่นว่าผมสั้นก็ดีไม่ต้องไว้ผมยาวเพราะว่าแค่ผมสั้นก็มัดใจพี่ได้แล้วบุ้ย เน็กไอ้เน็กคือคลั่งรักคักแท้คือ happy คักแท้ช่วงนี้แม้ว่าจะมีแต่เพลงอกหักแต่ว่าชีวิตความรักดีดีมันเป็นแนวใดนอปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับบุ้ยพี่น้อง อ่อนซ่อนสะอ่อนละกะอิจฉาพี่น้องครับผมเห็นบอกทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เป็นสีชมพูหมดเลย เน็คนฤพลพี่น้องครับผมหรือว่าบักเจิดนั่นเองนะฮะคลั่งรักหนักมากกับน้องเจี๊ยบเจี๊ยบแฟนสาวของเพื่อนพี่น้องครับผมสาวผมสั้นน่ารักสวยเสียงดีพี่น้องครับผมเรื่องเล่าเป็นแบบนี้นะฮะตอนนี้เพิ่นออกผลงานเพลงอุ้ยหาผลงานเพลงแล้วผลงานเพลงสุดท้ายแม้ว่าจะออกแนวแบบว่าอกหักแน่จักหน่อยแต่ว่าชีวิตความรักก็ไม่ได้เหมือนกับเพลงนะฮะชีวิตความรัก happy มีความสุขแห้งๆพี่น้องครับผมมาหนุ่มเจียราสิภาพไปเมือง moment หวานๆของนฤพลกับน้องเจี๊ยบเจี๊ยบเน็กกับเจี๊ยบเจี๊ยบจะหวานกันแค่ไหนมาเมืองกันพี่น้องครับผมเริ่มต้นแบบนี้ พวนนะบุ้ย นอนตรงนอนตัก เอาเนี่ยจังไหนนี่ คากอยู่ดอกเจ้าเจ้าคากอยู่เจิดไอ้เจิดเจ้าคากอยู่ ตอนนี้บอกเลยว่ามุขอยอิจฉาตารอดนี่อันนี้เป็นไงพี่น้องครับนาน สวยเซ็กซี่อยู่ทะเลแต่มึงแววตาของเพิ่นด้วยมึงแววตาของนฤพลด้วยเน็กไอ้เน็กจะคือส่งหึงคักแท้พูดน่ะพูดน่ะยางมาเบียดยางมาบังอีกโอ้ยคักยืดดอกให้มุกคอยได้เมืองน้ำแน่เห็นว่ามีแฟนสาวสวยเซ็กซี่กันได้ คักอยู่เอา moment นี้เป็น moment แบบว่า feel สองตายาย <laughs> แซวเล่านะฮะ น้องจิ๊บเจี๊ยบนะฮะกับแบบว่ามีความแบบเดี๋ยวก่อนดึงหนังเท้าหายนะฮะโอ้ย เห็นกันอยู่ว่าในอนาคต ใครคุมวาซา แม่นบลาเขาเฮ็ดให้ซื่อๆดอกช่วงแรกๆแล้วนะช่วงปลายทางระวังเด้อระวังอยู่ใต้เท้าเขาเด้อ บ่เป็นอย่างนี้ใส่เขาเหยียบแอวเหยียบหลังให้ <laughs> โอ้ยนี่คือโมเมนต์หวานๆพี่น้องครับผมความน่ารักของทั้งสองคนนี้ดีนะครับ ความรักสวยงามเสมอ ก็นานี่เห็นเพิ่นเศร้าเห็นเพิ่นเหงาเห็นเพิ่นแบบว่าทุกข์ทมระตมใจ แต่ว่าตอนนี้ happy แฮงพี่น้องครับผมเอาบัตรที่นี่ว่าเรื่อง happy อันนี้ happy ยิ่งกว่าพี่น้องครับ บอกเลยว่าคลั่งรักหนักมาก เริ่มต้นมาจากสาวเจี๊ยบเจี๊ยบบอกว่าพี่เน็คพี่เน็คมีคนบอกว่าให้หนูไว้ผมยาว เน็คบอกว่าจังไดไว้ผมยาวทำไม ผมสั้นก็มัดใจพี่ได้แล้วอุ้ยใครบอกว่าคือเพิ่นบอกพี่น้องครับ เอาล่อไปเมืองกันเองเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ลองไว้ผมยาวหน่อยค่ะ พี่เน็กเขาบอกว่าให้หนูลองไว้ผมยาว
ทำไม ไม่ต้องไว้ผมยาวไว้ผมสั้นก็มัดใจพี่ได้แล้ว
เออ
ไม่จำเป็นต้องไว้ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ จะเอาไปมัดใจใครล่ะป้าบอยจริงๆเลยเชียว
ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับผมก็ อาจจะมีบางคนบางส่วนที่ เอ็นดูน้องนะครับผมหรือแม้กระทั่งเอ็นดูผมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากเอ็นดูน้องด้วยแล้วกันนะครับ คือผมก็ อยากให้เขา มีตัวตนบนพื้นที่ของโซเชียลเพื่อที่จะ นั่นแหละนะครับบางครั้งบางทีมันอาจจะ สร้างรายได้ให้กับคนคนหนึ่งได้นะครับเพราะนั้นแล้วก็ บ่ได้ตั้งใจที่ใส่เสื้อคู่นะครับผมมีเสื้อสองตัว <laughs> คือเสื้อของผมมันเป็นลายสก๊อตแล้วเป็นสีน้ำตาลของน้องเป็นสีน้ำเงินครับ
เขาบอกว่าปักตะกร้าเขาบอกชุดนอน
ผมก็เลยบอกว่า ปักตะกร้าชุดนอนเหรอครับทุกคนครับผมซื้อมาตลาดนัดครับทุกคนแต่มันใส่สบายมาก
คักอยู่ดอก ตอนแรกข้อยก็คิดคือจังเจ้าคิดนั่นแหละว่านึกว่ามันเสือคู่ <laughs> นึกว่ามันใส่ชุดนอนคู่เพิ่นว่าเพิ่นบอกอธิบายแล้วพี่น้องครับเพิ่นออกมาชี้แจงแล้วว่าเพิ่นมีชุดนอนสองชุดนะฮะก็เลยแบ่งกันใส่คนละชุดว่าซั่นตัวอุ๊ย น่ารัก คือความรักเนาะพี่น้องเนาะเมืองจังใดก็ happy เมืองจังใดก็มีความสุขนำเพิ่นความสุขแฝงไปด้วยความอิจฉาตาร้อนว่าซั่นตัวเอานี่คืออีกหนึ่งมุมพี่น้องครับผมที่เอามาฝากกันนะฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมติดตามผลงานเพลงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อไม่ล่าสุดเลยนะครับผมจากเน็คนฤพลแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ อย่าลืมไปฟัง อย่าลืมไปเมืองหนังสั้นแน่บ่ได้ประจำการนี่ว้ายบ่อยากเว้าเด้ ไอ้พงนี่หัวหน้าคนงานนี่เล่นดีแฮง <laughs> อวดผลงานเก่าในจังหน่อยพี่น้องครับก็ยังไม่เก่าหรอกเนาะเพิ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะฮะแต่ว่ากับทุกๆผลงานเลยพี่น้องครับผมหาผลงานเพลงนะฮะฝากสนับสนุนฝากติดตามเลยเนาะสำหรับเน็คนฤพลจากแกรมมี่โกลด์นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ผลงานเพลงของพ่อคอยอยากเมืองละล่ะคอยแอบซองความหวานของเพื่อนทั้งคู่พี่น้องครับผมสำหรับนฤพลและเจี๊ยบเจี๊ยบเอามุมน่ารักน่ารักที่มาบอกสู่กันฟังพี่น้องครับนี่คือจักรวาล ลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ เมื่อมาฮอดตอนนี้เราฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะไปแล้วไปแล้วจิระเล่นจิระเล่ามา สิเว่าสู้ฟังสวัสดีครับ